ยาสีฟันสมุนไพรมายังมาแล้วครับ มาแล้วครับแต่ช่วงนี้พนักงานแพ็คของไปวุ่นกับคาเฟ่อยู่ นะครับ ไปวุ่นกับคาเฟ่อยู่ตอนนี้คือ ผู้จัดการโอ อยู่ในช่วงของการสัมภาษณ์พนักงานเนาะ คนมาสมัคร100 กว่าคนครับทั้งบาริสต้าทั้งเสิร์ฟทั้งแม่บ้านทั้งอะไร แต่ วันนี้ได้มาแค่2 คนได้แม่บ้านมาคนหนึ่งแล้วก็ได้พนักงานเสิร์ฟมาคนหนึ่ง คือเขาอาจจะมีฝีมือแหละแต่ว่าด้วยคือเราดูหลายๆอย่างไม่ได้ดูแค่ฝีมืออย่างเดียวเขาเบิ่งทัศนคติเบิ่งการทำงานเบิ่งว่าเขารับเข้าเจ้ามาแล้วมันสิอยู่นำกันได้บ่อย่างสิไหมครับดูเขาดูเราด้วยมันก็เลยยากนิดนึง นะครับก็เลยยังไม่ได้นะครับใครที่แบบว่ายังว่างงานอยู่อยากสมัครทำงาน นะฮะอยากเป็น พนักงานเสิร์ฟนะฮะอยาก เป็นบาริสต้านะครับก็ยังมีตำแหน่งว่างอยู่นะครับพนักงานเสิร์ฟแม่บ้านก็ยังว่างอยู่อีกคนหนึ่งนะครับผม พนักงานเสิร์ฟก็อยากได้วัยรุ่นหน่อยนะฮะ อายุแบบไม่เกิน35 ปีอะไรประมาณนี้บุคลิกภาพดี ครับ เคยเจอตัวจริงหลายรอบแล้วน่ารักตลอดขอบคุณครับ สั่งแล้วครับ2 ตัวขอบคุณครับใบสมัครด้วยไปสมัครด้วยสมัครไปเลยครับผมแชร์ไว้ที่หน้าเฟซผมอยู่รายละเอียดนะฮะหรือไปที่เพจมาลองเดอร์ มหาสารคาม ผมขึ้นเวที5 ทุ่มครับเพื่อนบอกให้ไปถ่ายรูปทั้งหนาน้ำเดชพีวิท
หมายถึงว่ามาเลิกแล้วไปบ่คือไปไทยก่อน
ผม ไปถ่ายก่อนมั้งแมนบอลเรื่องไหนแล้วแต่
เดี๋ยวไปประสานพิมพ์มาเดียว
ประสานเราจังอื่นผมก็ได้ผมสิได้แต่งตัวนะ เพิ่นคือ support เต็มที่แท้ เปิดวงวันไหน27 กันยายนครับมาเด้อ อยู่มหาสารคามบ้านบักอ้ายครับผมบ่องเกา บ้านใจเกินร้อยบ่อยู่บ้านกับอยู่วัดแหละอยู่ติดกันครับผม
ไอ้ทุกเท่า
ครับ ลุงวิทย์กินบ่มาแม่
บ่
กาฬสินธุ์เล่นอยู่ไหนครับโรงเบียร์อีสานครับผม นามนนะครับ เชฟตอนนี้มีแล้วสอง ต้องการอีกหนึ่งครับ แม่อยากไปสมัครเชฟ แม่ แต่เชฟที่สองคนนี้มีแต่ผู้ชายเนี่ย แต่เพิ่นเป็นเชฟแบบ เป็นเชฟคนรุ่นใหม่เนาะ เขาก็จะถนัดอาหารแบบในแนวฟิวชั่น แม่จี สวัสดีครับแม่จี ขอบคุณมาลัยรอบ EP 7 นะฮะ บอยยังไม่ได้โพสต์เลย อยากดูวงใหญ่มาก อาจารย์เอ สวัสดีครับ มาเด้อวันที่ 27 กันยายนครับ อ๋อ กาแฟ สูตรของโรงคั่วชูใจครับ ขอนแก่น ปาด มื้อนี้บอสคือหล่อเนี่ย ขอบคุณครับ น้องช่างแต่งหน้าบอกว่า พี่มาอยู่สารคามทำไมคล้ำ ไม่คล้ำได้ไง ผมแบบต้องเดินไปเดินมา มาอยู่สารคามมันก็จะมีแต่แนวเฮ็ดแม่นบ่ล่ะ มันมีแต่เวียก ตื่นขึ้นมาก็ต้องไปเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ แล่นตำไปคาเฟ่แหน่ มาเบิ่งเขาซ่อมบำรุงเวทีแหน่ ซ่อมบำรุงรถแหน่ หางเครื่องซ่อม ย่างไปเบิ่งห้องชุดตัดชุดแหน่ อิหยังประมาณนี้